ที่ว่าพยายามสอนพ่อบอกเกี่ยวกับยานะที่ว่า บ่บอกลูกหลานแต่พ่อไปเว้าบ่จบจักเทื่อเว้าบ่เศร้าจักเทื่อนะ
ผู้เบ้า
แล้วว่าจังไดแน่
ห่วย ยาลักเราว่าซั่น ยาผู้แก้วพ่อเฒ่าแก้ว พ่อเฒ่าแก้วหมอยาใหญ่เนาะตะกี้เนาะ บ่มีเงินไปเฮียนน้ำลาวแล้วแล้วว่าแม่บ้านตัวหนึงให้เรา ค่ายเช่า6 บาทบ่มีเงินเช่า6 บาท ท่านเจ้าของไปเอาโลดเด้ แต่แค่เราหยัดมาเบิ่ง เราอยากให้เอาเราอยากเฮียนมันบ่เฮียนนะ บ่เฮียนหาวิธีหยัดนะ ยาลักมันกะไม่สมกบแกงแตงไม่แตงไม่หัวลิงเดือเกี่ยงเดือปองไม่ยีปูใส่สู่เครือ
คือหยัง บักส้มบ่ บักเงาะ ล่องกอง
3 โลร้อย
จะไปเยี่ยมผู้ใดแน่
เยี่ยม
เออ
ย่างไปย่างว่าจับแขนจับย่างย่างไป ขาบ่จัง
มันเบิดแห้งอ่ะเอ้ย
ตามสังขารเนาะ
มันเบิด
แต่ว่าเป็นหน่อยญาติน้องย่ายกล่อง เอาก็ย่ายกล่อง เอาว่าแต่เงินเดือนลูกได้กล่องเหรอวะ ได้กล่องเป็นเอื้อยก็ยังวันเถ่าปานเพิ่น กินผักอันนี้นะมันจะมีแห้ง ข้าวตอง ได้กล่องว่าจะเพี้ยนบ่
ที่
ต้นตังบี้ไม่แน่ไหนปูเหรียญ
ฮะ
ตังบี้ไม่แน่ไหนตังบี้
พวกสังบี
เออ
เราเห็นที่อยู่เฮือนแคมบักนั่นแหละ
มากินในป่ามาเต็ม
ศูนย์การค้า
บ่
เอาไปกินผมไป
มีอยู่บ่แท้
ลุงเอาไปกินแค่นั้น
มีอยู่หัน
อ๋อ
เนาะไปกินแค่นั้นเนาะมันบนเราเนาะ
หมอแสงเพิ่นว่ายาดีอยู่นะฟังหมอแสงว่า
เจ้าแล้ว
เรากินไว้
ไปป่านดิ
ที่ว่าพยายามสอนพ่อบอกเกี่ยวกับยานะที่ว่า บ่บอกลูกหลานแต่พ่อไปเว้าบ่จบจักเทื่อเว้าบ่เซาจักเทื่อนะ
ปู่เบ้า
แล้วว่าจังไดแน่
ห่วย ยาลักเราว่าซั่น ยาปูแก้วโพธิ์แก้ว โพธิ์แก้วหมอยาใหญ่เนาะตะกี้เนาะ บ่มีเงินไปเฮียนน้ำลาวแล้วว่าแม่บ้านตัวหนึงให้เรา
เออ
ค่ายเช่า6 บาทบ่มีเงินเช่า6 บาท
เออ
คันเจ้าของไปเอาโลดเด้
เออ
แต่แค่เราหยัดมาเบิ่งเราอยากให้เอาเราอยากให้เฮียนมันบ่เฮียนนะ
เออ
บ่เฮียนหาวิธีหยัดนะ
เออ
ยาลักมันกะไม่สมกบแกงแตงไม่แตงไม่หัวลิงเดือเกี่ยงเดือปองไม่อีปูไส้สู่เครือ
เออ
อันนี้ยาลักมัน
เออ
บ้านนี้พวก แขวก็เล่าว่าพวกดูก แขวเขานองงานั่นน่ะมีดูกแข้งดูกกาดูกมาขาวลิงล่ม แขวเสือแขวหมีแขวมะไนไล่ปลาฟ้าดูกแข้งดูกกาดูกมาขาวลิงล่มเราอะ
เออ
เราว่าอยู่ คันเฮาไปนอนหันเว้าคู่เทือคู่เรือ
เออ
คันเมื่อบานเมื่อบานจะได้เล่าเจ้าเว้าเราจะจมหล่นน่ะ
เขาสิถ่ายทอดให้
เออ
เขาอยากถ่ายทอด
อ่ะสู้สู้ เราบอกอีกทีบอกคันเจ้าบ่มาเราสิเว้า คันเจ้ามาเธอได้ก็เอาจังซี่แหละ
อ่อนเขาว่าน้ำ
ตั้งแถมมาคือเบิ่งเราหยัดเขาเราอยากให้เฮียนนะตะกี้บ่เฮียน เจ้าของว่า มันดีเองตัวกัน
เออ
มันดีเองจ้าทำไมมันดีเองดอกมันตั้งสีดีมันบ่ตายมันก็ดีส่วนตัวไป
เออ
บ่ดีบ่ขีดบ่ถือตัวตัว
อืม
บ่แม่นเราอะ
น้ำให้แล้ว
บ้านนี่
น้ำ
ลูกเขาไข่เบยน่ะเป็นบักซีโฮเป็น
เออ
บักซีโฮเป็นล่ะเอาแพทย์ผ่านไปปัว แพทย์ผ่านไปปัวได้4 มื้อน่ะบ่เซาไข่
เขา
เดี๋ยวไปเบิ่งให้หน้าเพราะว่า
ให้เรียนไปก่อน
เออแพทย์เรียนไป ไปอยู่2 มื้อก็บ่เซาหั่นนี่
อืม
เราเลยว่าลุงเมื่อเว้าแล้วลูกใหญ่มา ซอยเป็นยังไงหวยบ่เป็นหยังไปไปตัว แล้วก็เมื่อเอาเสาโคกองมา
อืม
เท่านั้นก็บ่ไปเลยได้ไปหาหมอยาต้องมาหาเจ้าของซะก่อนนะ
โอ้
สู้เฮ็ดจังไหนสู้ไปจังไหนมันทำว่าบ่ดีโอ้ยบักพานตัวไปปัวตัว
เออ
พานไปปัวอยู่4 มื้อก่อนไปหรือ2 มื้อแล้วบ่ดี ไปเบิ่งไปเบิ่งเราอะไปเรา โอ้มันไข่เท่าเลยเรา
อืม
เพราะมันถือยาแซ่บมันบ่ได้เศร้าแล้วมันไข่เท่ามันไข่ดนน่ะ
ไข่เท่า
โอ้ไข่เทาคือไข่ดน
เอาฝนจัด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 ให้กิน
หนึ่งอยู่หันก้มไว้
มันรุ่นมาลูกโผกินข้าวกินน้ำคนบอกกินข้าว2-3 มื้อเลยดิ
โอ้
มีอันนั่น
จังว่าโอ้จากหันเจ้าของจังได
จังจากเรียก
จังจากเฮียนนี่
โอ้
ก็มีงัวอยู่สามตัว
เฮียนซ้ำที่เว้าว่างหันนี่บ่
เออสำคัญแล้ว หักเกี้ยนแล้ว
อยู่น้ำเหล้า
ป่านนี้อาการมันก็มีแก้ตามอาการป่านนี้ยาหลักมันคือว่าว่าหันล่ะยาหลักต้องฝนยาหลักไข้ยังก็ตามต้องฝนยาหลัก
บ่ต้องมีพวกนี้
การมันมีไข่แง่นไข่แง่นไข่ซักไข่ทกไข่ยัง คันมันทกมันซักอะ
อยู่หันมัน
เราจะซักหน่อยซักหลวงเราห่างอีทกห่างย่านเราอะเอาฝนใส่มันก็เศร้าทกเศร้าซักตัวแม่นดีเดินนี่
อืม
แต่ห่างอีทกซื่อๆก็ดี หมอยาเป็นหมอยาไข่ลูกไส้ ทกซักซักแต่หางอีทกแล้วมาฝน เศร้าเว้ย
เออ
ซักน้อยซักหลวงก็บ่แล้วใส่ซ้ำ
คืออีทก
ใจทองตำ
คืออีทกเครื่องไว้เสีย
ตำจวดตัววันเพิ่นตำเกี่ยว
เป็นยาดีเถอะยา
เพิ่นยกมาให้แม่ใหญ่
โอ้ยธรรมดา
ไปเลยเคี่ยว
น้ำใจไข้
เคี่ยวแล้วเมา ขี้แตก
ยาดีเติบอยู่ยาตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเป็ดเมื่อยเมื่อย
มันทกมันซักได้คนละคนไข่ทกกระตุกกระตุกมันกระตุกนะ
นักแล้ว
เออกระตุกกระตุก
เพิ่นส่วน
คันเอามาใส่มันเศร้าโหลดซักน้อยซักหลวงมาสั่น
โงน้ำยายนี่
มันคือกกย่อนี่ดอกจะย่อเครือ
โอ้
ไปว่าไปบ่โดน
หากกะหากย่อใบกะใบย่อแต่ว่ามันเป็นเครือย่อเครือ
ย่อเครือ
ไปน้ำเพิ่น
คนว่าเรือซักเกินเครือซักคนว่า อยู่แถว คนละให้แถววัดทดินผมมีอยู่
อืม
แกเจ้าทองก็ดีเลยต้นนี้เลย
ลูกหนู
เพราะว่าใจหมอยาเนี่ยห่วยเศร้าเว้ยศพศพซัก
ลูกมันสามคน
ตะกี้ไข่แง่นไข่แง่นหมู่นี่คือกันน่ะไข่แง่นไข่นั่งเอาแอนแอนแขนเท้า เอาปอนแขนเข่าทั้งหลังนี่เอาขอลุกสุด
มันแอนขึ้น
มันแอนขึ้นไข่แง่นไข่แง่นคนว่า
อ๋อ
ใส่ยาใหม่เศร้า
ใส่หอกอีทกหักซักนี่ละไข่แง่นไข่แง่นกันเลย เราโอ้ยลายยาวดีหลายแนวอยู่เลย
หมอ
ห้วยแพทย์ผ่านปัวอยู่ เขมราช
ผ่าตัด
4-5 มื้อแล้วเราอะ เอาก่อนเอาก่อนเราไป เฮ็ด
อยู่ภายใน
เฮ็ดตู้ใส่ยายเพิ่นน่ะ แต่ของเลยไปเขาว่านอนอย่างสี่คืนน่ะ เมื่อมันเป็นอะไรไข่นี่โอ้ยไข่เทากินยาแซมยังเศร้าตัวว่าปูว่าว่าตัว ไปหลังบ้านพอได้มีคงจะนั่งหักคัดหยาฆ่า โน่นนั่นล่ะเขามาแจ้ให้มันกินแจ้ให้กินหลด เศร้าเว้ยเศร้าก็มือเลย โอ้ยได้เงินหย่อนโรงเรียนเราว่าเอาก่อน
หายาหน้า
ท่านโรงเรียนมาเราบ่ได้บ่ดีเด้อนี่ไข่นี่รถไข่เศร้าก็มือมันไปแซ่ให้กิน
อืม
นั่น
อ๋อคำว่ายาแซงคือแช่น้ำ
แต่น้ำ
อ๋อ
หากจะนั่งแก้ไขอยู่แล้ว
เออ แต่บ่ได้ดอกหากมาหน่อยก็บ่ได้ดอกได้แต่หากอยากคัดอยากฆ่า หาก พักหวานบ้านการตรงได้อยู่
เศร้ากับเจ็บดี
เอามาแจ้ให้กินเศร้ากับมืออันนี้แพทย์ผ่านฉีดยาจนดากบานหมดอ่ะสี่ขึ้นน่ะอยู่หั่น
มันบาง
เอาก่อนเราโอ้ยจะแม่นได้เงินหย่อนโรงเรียนไว้เทือนอีกแล้ว
รักษาแพงอยู่ว่าแต่กี้สมัยแต่กี้
400บ่เพิ่นเอา400
อ๋อ400หลายได้เนาะแต่กี้
ถ้าเพิ่นฉีดบานฉีดยาเพิ่นเนี่ย
ก็หลาย
หลายอยู่แล้วเว้ยขายได้กัน400
ค่ายออกญาติเขา
ของหมูซาเอานเขาดอก
สันหาว
แล้วแต่เขาจะให้
แล้วแต่เขาจะให้เจ้าของนี่
อืม
บ่ได้ว่า
หมูเน่นซอยมาอะไรกันเลยแต่เขาสิให้ ถ้ามันดีก็ให้เองแล้วอ่ะ โอ้บ่ได้มาตราราคายังเขาเอามาให้
เจ้าของเขาพาดถ้าพาดอ้ายเทาโลนนี่นะมันต้องผูก
คอยอมไป
เอาหรอกไฟบุญบอกกองเพื่อนผู้สู้เนี่ยเอาเจ้าให้เงินเจ้าได้เงิน1,000 2,000กับเขาว่าโอ้ยบ่ตายย้อนเจ้าเจ้าสิเอาไหนก่อน มันกะบ่ตายย้อนเจ้านี่แล้วมันดีว่าค่อยคือกันเราอ่ะ ค่อยนี่บ่ตายย้อนเจ้าแล้วคันเจ้าบ่ปัวค่อยตายแล้ว มันดีกว่าได้เงิน1,000 2,000พอ เราอ่ะ พอยังคู่ชายนี่เด้ มาเอาห้อง
อ๋อเนี่ยครูใส่เจ้าวาดวัดบันบัวงามเนี่ย
วัดเฮานี่แหละ
อ๋อเป็นพี่น้องกันซั่นบ่
เราว่ามา
คนอยู่วันน้องคนที่คนน้องย่างเด้
เจ้าจื้อคอยอยู่บ่
ใต้มันม่วง
บ่จื้อแล้วตัวเป็นไผ เอ้า คอยก็ลูกพ่อสีแม่มีนั่นเด้ว่าซั่น คอยเจ็บท้องข้าวนั่นจับแตงฉีดจนดาบเปื่อยบนตัวถ้าเจ้าบ่ไปฉีดให้รถคอยตายแล้วว่าซั่นมันว่า
โอ้ยเรามา
คอยดีย้อนเจ้าว่าซั่น
เรามาท่วงเลย
อยู่เพื่อนเอาห้องนี่แหละ
คนป่วยจือแพทย์ได้
โอ้โตว่ะ แต่เขาไปฉีดเข็มเดียวเท่านี้เลยฉีดปั๊บไป มันก็เศร้ากับฉีดหันรถ แต่จริงจันแตงฉีดอยู่ใกล้ลอยอยู่เมื่อเช้า
ยาบ่
บ่ถือยาเว้ย
ให้ยาบ่ถือ
พอยังผู้ชายนี่แหละ
โอ้พอยังครูใส่
คอยว่าตายย้อนเจ้าแล้วสั่นเธอว่า นี่มันยังดีใจกับคู่หมื่นนะ
แต่กี้มันยาดี คู่หมื่นคือแพงโหดแพงเหลือแต่อันยา แต่กี้คือบ่แพงกันหรอก
ฉีดให้หมู่เข็ม10 บาท
คู่หมื่นนี่แพ้เบิ่ง เข็มละ6
ไปฉีดให้หมู่เข็มละ10 บาท
เข็ม10 บาทเนี่ยเข็ม10 บาทเลย
อีสีไปหา
บ่เอาหลายเจ้าของนี่ แม่นซื้อมา6 บาทกลับไปเอา10 บาททนเด้ซื้อบ้าง8 บาทเขา10 บาทเท่านั้นบ่ได้เอาหลายเด้
โอ้ยข่อยคือกันเด้อาข่อยก็มึนสีนี่คือกัน
คู่หมื่นนี่โอ้ยจะมันก็จะเอาหลาย
คันซื้อคือว่าสีต่อย่ายนี่เข็ม60 บาทเท่านั้นเนี่ย เอามาบัวเท่าย่าย60 บาทเด้ ว่าหมอสมบัติเอาแพงสมบัติคือเอาแพงแท้เว้ยว่ะ ไอ้โตปัวเองเคยเพิ่นว่าสมบัติ
ลางเทื่อก็ออกฮอด เอาห่อนตีนเอาห่อนขา
ได้ย้อนเธออยู่หมอสมบัติก็ได้
เซน้ำแล้วข่อย เมื่อนี้ อันนี้
สมบัติอยู่ผู้เนาะมัน
สมบัติอยู่ผู้เนี่ย
เราอยู่ผู้
เบิดบุญแล้วบ่จักบานนี่มันโดนแล้ว
ตายเลยแต่เหิง เอาสมัครผู้แทนอยู่เท่ากับไรบ่ได้
อืม
ไปเอาก็เอาไงเห็นได้ โอ้ย มายังให้เพิ่นว่าโอ้ยมาเอา
กิน
แพทย์ไปฉีดยาเนี่ยว่าเป็นหยังเมียเฮาเฮ้ยวะเมียเฮางูเฮาครบ หกมือไปนอนอยู่สุขศาลาอยู่อำนาจมันบ่ดีว่ะเอามาไว้บ้านเดี๋ยวนี้แต่ว่ามาเอาโตนี่แหละ คนไข้หลายๆเก็บของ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 เลย เก็บหวานเก็บยาใส่ถุงปับป้าคนไข้หลายๆถิ่นอยู่โรงงาน ย่างความทงมากเอาเจากของไว้มา
เอามาเจ้าเลย
มาป้าปัว แนวยายเล่ามันเน่าหดพี่น้องเน่าหด
เรามาจ่อแขน
มันเน่าหดพี่
เอาผ่าเศษย่างลงมาหอสอง
แยกกบแยกหูกบ คือครับพัดบังไฟนะอาจารย์เสย แต่คือพัดบังไฟนะ ห้องน้อยคอยก็เป็นอย่างที่คอยก็เป็นเจ้าอยากกินกบมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เจ้าอยากกินกบมันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณว่า
เป็นว่าไทยเครื่องลาว
เออ
คอยจับอุ้มบักอันชวนกับบักอัน
แล้วผัดเศร้า
กับบักอันนั้นไป มาชวนกับบักอัน
เป็นจังได
อันที่บุญบักเรศบักเรศเอ้าเจ้ามีลูกสองคนบอกว่าอุ้มคนละขางไปหาแม่ยายอ่อนนอนไปบุญมันไปป่า แต่ข้าวนั่นน่ะไปคนละดึงผ้าออก
กินยาเบาหวาน
มันมาปัวอยู่6 มื้อเลยมานอนนำ6 มื้อ มันเอาเงิน600แต่ว่ามันเอาแพงตัวแพงใช่ไหมต้องเฮ็ดเองต้องเฮ็ดเองแต่ของเฮ็ดเองบ่อยู่มื้อละ100บ่อยู่ต้อง150
มันก็บ่เศร้า
มันเฮ็ดเองเครื่องมือเฮามีเอาเครื่องมือเฮานี่เฮ็ดมันว่าบ่ได้ทันได้ซื้อเครื่องมือเจ้าของกันเลย เครื่องมือเธอได้เฮ็ดอยู่9 มื้อ 10 มื้อได้จังไปซื้อเครื่องมือ ซื้อ400ก็ว่าแพงได้เครื่องมือผ่าตัดแต่กี้
เอาแต่กี้มันอึ้งเงินไปเยอะ
ซื้อบ้าน คุณแจ้ง ขายยาเนี่ย
อยู่เมืองอุบลบ่
เครื่องมือผ่าตัดซื้อ400มีเข็มหยิบเข็มยังผมแหละ
เมื่อนี้ตาสาว
เอามาปัวปัวคนก็ได้อยู่ได้หากบ่ได้เอาหลายเจ้าของ ปัวบาดเท่าทึ่ง พอเท่าขานมัน น้องลูกพกนี่เท่าทึ่งพี่ปอม คันบ่เจ้าของผู้ปัวตายเท่านั้น ปัวเบิ่งแหน่ตัดแต่เช้า3 โมง3 โมง 4 โมงคนจังได้เช้ามื้อใดก็ได้เจ็บผมหมดผมมันงอนก่อนลำบากบ่ได้เด้ โอ้ยเฮ็ดอยู่ซั่นแล้วโอ้ยอดตาเฮ็ดอยู่จนเล่าดิข้อเล่าดี
งอนว่า
คันเจ้าของบ่ปัวตายแต่เท่าถึง
งอน
มันมาเร่งพุ่นล่ะมาเร่ง ฉีดยากับฉีดยาเข็มละ60 บาทนี่
ไปแล้วดีจะเหลือเงินจากบาท600บ่
มันเราดีจักเราให้เงินเท่าใดให้เท่าใดก็เอา